สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับ อี พี สองครับผมนี่
ก็ไม่มีละนะ
พามาดูยกกระดุงครับผม ป้ากับหลานครับผมหลานนี่ เอิงครับผมป้ายกครับผมบัตรนี่
เออ ช่วยเพื่อนเออ
โอ้ยังยังยังครับผมยัง น้ำเพิ่งขึ้นครับผมน้ำเพิ่งแดงมา ให้บ้านยกครับผมบ้าน ว่าสิหมานบ่ โอ้ ได้อยู่ครับผม เบิ่งครับผม เอ้ยพอได้อยู่ครับผม มาฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่ครับผม เอ้ยพูน่ะ ปลาซิวตัวบักใหญ่ครับผม
อ่ามันอยู่ในหลายเออ
มันหมานครับผมมันหมานมือนี่
ฟังนั่นกันโยกหมดมุกอีหลีเด้ ฟังนั่น
ลองเบอร์อีกครับผม
เรื่อยเรื่อย
เออพอได้อยู่ครับผม ฟังนี่ยกครับผมบาทนี่ เอ๊พอได้คือกันครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผมเนาะ ไล่เบิ้งครับผม บาทละห้าโตครับผม ยกสี่บาทก็ยี่สิบโตแล้วครับผม <laughs> ฝนตก ช่วงเที่ยงครับผมน้ำมาขึ้นช่วงแรงนะครับเนาะ เอาลองเบิ้งดูบาทนี่ ไปสมานบาทนี่เออคุณนะครับผม
ไม่ได้อยู่
พอได้อยู่ได้กินปลาป่าไหมปลาตัวบักใหญ่นะครับผม
ถามไงถามไง
ปลาขาวใหญ่ครับผม ของแท้ครับผม
ปลาลิโม่ ปลาลิโม่
เบิ้งครับผม โอ้โหเต้นดงเดงดงเดงเลยบาทนี่กูด่า ป้าโถปลาขาวไงครับผม
เขาแก้ใจมันก็มาก
เฮ้ย
ตัก
ยอดครับ
ตักแย่งเขาเรื่อง
ทางนี้บุดูโอ้ทางนี้พูดอ่ะอย่าเฝ้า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  เบิ้งหมดครับผมโอ้สุดยอดครับ หมานหมานครับผม พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ป่ากำลังมาครับผมป่ากำลังมา
สาม
เอาเลยเอาเลยป่ากำลังเขาเดี๋ยวนี้ โอ้ย อืมลองเบิ้งครับผม
โอ้ยมาเกียร์กันไหนเนาะคือเอิญมา
มีบ่เนาะ เอาเลยครับผม
ไปโมก
พอได้อยู่ครับผมพอได้อยู่ บรรยากาศหลังเขื่อนครับผม อืม ลองเบิ่งดู ฝั่งนี้ก็มีครับผมฝั่งนู้นก็มีครับผมโอ้หลายครับ อาถูกครับผม ยกดุได้ดุครับผม เพราะว่าตอนนี้ บ่เห็นป่าแล้วครับผมน้ำ ขุ่นแล้วครับผมเนาะ น้ำแดงขึ้นมาแล้วครับผม
ใช่อย่างนั้นเขาก็ปลากระต้องเขาเก็บไป
เบิ่งครับผมมีปะ พอได้พอได้ครับผมพอได้ พอได้กันครับผม ลองเบิ่งครับผม โอ้ม่วนขึ้นมาแล้วบุนะเออบุนะ
ไงเนี่ย
ปลาปลาจังอ่ะ
ขาว
ปลาขาวไงครับผม
ขาวไง
โอ้นี่ปลาไหลครับผมปลาไหลนี่ปลาน้อย เบิ้งครับผม เบิ้งปลายกครับผมบาทนี่ ดู
เป็นผู้
โอ้พูดา
เสร็จด้วยกัน
โอ้ฟังนี่กับพูดาครับผม เฮ้ย ตะสะอ่อนครับผม ยังบ่เบิดยังบ่เบิดนะ เด้เอายังอยู่ ป่าคาบของครับผมเนาะ เบิ้งครับผม เด้ครับผมพอได้อยู่ครับผมโอ้ฟังนี่ไหมเออเดี๋ยวหอดปากกระแยงครับผม โอ้บ่เอาบ่เอาครับผมเพิ่นว่า มันปักมือครับผม โอ้ยมีแต่ ปลาอันเดียวครับผมปลาซิวหางแดงครับผม
เรื่องท้องไปมองไปไกลๆดู
อืม
หาง่วงมาก
เอาเบิ่งครับผม เป็นยกแล้วครับผมยกแล้วยกแล้วยกแล้ว โอ้ยกแทบบ่ขึ้นครับผมเอ้ย หลายครับ ทางนี้ดอกว่าปลาปลามูนะ เต้นน้องโดนแดงๆครับผม ปลาโถ ปลากระดุงจุ่มน้ำถือว่ามีหลุดนะครับผมเนี่ย ปลากำลังคว่ำขึ้นคว่ำมาครับผมเนี่ย
มาเลยล่ะ
เอาเอาเบิ่งดูเบิ่งดู หืม โอ้ ปลาส่วนหลายครับของครับผมรอบนี้ ปลาคาบของครับผมเนาะ ปลาแก้วครับผม
หายไงก็รู้ของจากของเลย
เอาครับผมบาทสุดท้ายครับผม
เอา
ยกดูยกมึงดูบาทนี่ ไป กูด่า ปาดโถ เบิ่งดูเบิ่งดูฟังหน่อยดู โอ้ยแปดเนื้อเติร์ดครับผม เอาครับผมถ้ากระดอบที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม